เดี๋ยวครับดูน้ำครับ โอ้ก็น้ำมีนิดนึงครับตรงนี้ก็ อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น เกสรดอกไม้ครับ เราก็จะ เอาแค่ นิดเดียวครับ เราก็จะปล่อยไว้ครับ ตอนไว้ครับ เดี๋ยวครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับตอนสายๆหลังจากที่ขึ้นตาล ได้สาเล้งหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ แวะดูผึ้งครับอยู่ต้นมะม่วงครับ คนเขามาสอยไข่มดแดงเราเจอไว้ครับ เครือครับ แล้วก็ จะ หักเอาใบยูคาครับ ไปทำครบครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ต้นผึ้งครับ ก็ฝากติดตามรับชมผลงานเหมือนเช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไปครับ เดี๋ยวทำครบแล้วก็ไปเจอกันที่ต้นผึ้งครับ นี่ครับรังผึ้งครับก็อยู่ไม่สูงเท่าไหร่ครับนี่ครับจากพื้น ขึ้นไปนั่งกิ่งนั้นก็โอเคแล้วครับ ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีน้ำผมก็จะตอนเรา แค่ ตัวอ่อน สักนิดๆครับ มันอยู่โล่งๆครับกลัวหายก็เลยจะตีไปนิดหนึ่ง เพราะเมื่อวานนี้เจอ3รังก็ปล่อยไว้หมดครับ ไปครับเดี๋ยวจุดครบแล้วก็หาที่ตั้งกล้องครับ นะครับตัดผึ้งครับ
โอ้หัวน้ำไหลอยู่พี่
น้องชายว่ามันมีก้อนน้ำอยู่ครับ สต็อปกัน ให้นิ่งๆเหรอ เดี๋ยวครับดูน้ำครับ โอ้ก็น้ำมีนิดนึงครับตรงนี้ก็ อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น เกสรดอกไม้ครับ เราก็จะ เอาแค่ นิดเดียวครับ เราก็จะปล่อยไว้ครับ ตอนไว้ครับ เดี๋ยวครับผึ้งมัน ไล่ก่อน ไปครับไม่ลีลาครับ เรามีภารกิจเยอะครับวันนี้ รีบตัดแล้วก็รีบไปครับ เอาถุงด้วย ถุงน้อย เราก็จะตัด เกสรดอกไม้ออกกันครับ ก้อนน้ำมีนิดเดียวครับ ผึ้งยังไม่สร้างก้อนน้ำ นี่ครับเกสรดอกไม้ ได้ เยอะอยู่ครับ โอ้ เก็บมักกัก หาที่วางกันครับ ใช้ไปนิ่งๆหมุนเดียวก็ได้
ครับ
ใกล้ๆพอเห็นเม็ดหลวมๆนะ
ครับ
ให้น้องชายถ่ายให้ครับวันนี้ ครั้งแรกที่ ตีผึ้งใกล้ชิดครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ เริ่มมีประสบการณ์ครับ คนเรามันต้องเริ่มจากศูนย์ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เป็น ถ้าผึ้งไม่ดุก็ให้น้องชาย มาอยู่ใกล้ๆได้ครับถ้าดุผมก็ไม่ให้เสี่ยงครับ อันตรายครับ นะครับน้ำผึ้งครับขอครับ นิดเดียวก็ขอครับ เราจะตอนไว้นะครับ เพราะว่าแถวนี้มันมีดอก ยางพาราครับ แล้วก็อีกสักหน่อยก็เป็นเดือน 5ดอกไม้ป่าก็บานครับ เดี๋ยวไปปาดฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเอาของทางไปแล้ว นะครับก็น้ำมีนิดนึง พอได้ ให้พ่อเฒ่าน้องไปดองแล้วครับ อย่างชอบ ส่วนตัวอ่อนเราก็ขอนิดนึงนะครับผมจะขอแค่ ครึ่งเดียวครับแล้วก็ปล่อยชายขาวๆนี้ไว้ครับ เอาไปให้คนที่เขาเจอครับ พอได้ย่างครับ เอาขอครึ่งเดียวนะครับ ตอนนั้นก็ตอนไว้ครับ โอเคครับเรียบร้อย ใช่ละไอ้นั่นเอง นี่ครับตัวอ่อนขาวๆครับ ขาวจั่วเลยครับ อันนี้ก็เอาไปให้คนที่เขามาสอยไข่มดแดงเจอครับ ไปแบ่งปันกันกินครับส่วนตรงนี้เราจะปล่อยไว้นะครับให้ ตอนครับตอนไว้ครับมันจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าผมว่าตัวอ่อนเยอะขนาดนี้เราอยู่ เดี๋ยวเราทำความสะอาด ให้เขาได้สร้างรังแล้วก็เกาะเพิ่มเข้าไปครับ โอเคครับลงครับไปเจอกันอยู่ข้างล่างครับผม จบเลยครับ ผลงานครับอันนี้ก็น้ำผึ้งครับมีนิดนึง ส่วนนี้ก็เป็นเกสรดอกไม้ครับก็เอาไปด้วยครับส่วนตัวอ่อนได้เท่านี้ครับ ไปครับไปกันต่อครับเดี๋ยวจะขึ้น บนท่ามะไฟหวานครับเห็นผึ้งไปรังหนึ่งจะเหลือหรือเปล่าไม่รู้ครับฝากติดตามรับชมผลงานด้วยครับผม ก็มาถึงผึ้งรังที่2แล้วครับ ห่างกัน50 กิโลครับผมเจอไว้10 กว่าวันครับ มันน่าจะอยู่ก่อนหน้านั้นครับ ก็ผึ้งหน้าประมาณ15 วันเกินครับ ก็ไปลุ้นกันครับ ดูอมๆน้ำ หัวก้อนน้ำนี่ก็ เกือบครึ่งรังครับ ถ้ามีน้ำนี่ น่าจะได้น้ำเยอะครับคอนสวยด้วยครับ ก็ตีทอยประมาณ 5-6 ลูก 7 ลูกนี่แหละครับเดินข้างบนครับผม อุปกรณ์พร้อมแล้วครับ ขอตีทอยขึ้นก่อนครับ กำลังสวยๆครับ15 วันครับ น้ำผึ้งก็มีอยู่ครับในรวง แต่ยังไม่เต็มดีครับก็ขอแล้วกันครับผม ก็คงจะตอนไว้ครับ ปาดเอาแต่ก้อนน้ำครับแล้วก็ เหลือรังขาวๆไว้ครับให้มันสร้างใหม่ ไปครับผมตัดผึ้งครับ นี่อีกด้านหนึ่งครับ มันไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับขออภัยด้วยครับนี่ สวยๆครับ ดูดน้ำแล้วครับ เราต้องรีบตัดครับ ไปครับผม ก็สรุปว่ามันดุนะครับผมต้องปาดหมดครับมันลงไปต่อยน้องครับข้างล่าง ก็คงไม่มาตีอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวไปชมผลงานข้างล่างครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บรรยากาศทุ่งๆนาบ้านผมครับ ก็มาพบเจอกันครับกับ ช่องพรานผึ้งบ้านนอกเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ มาเดินดูมิ้มครับแล้วก็ ดูต้นตาลที่ เราเช่าซื้อไว้ครับ แถวๆนี้แหละครับ ผมก็มาทุกปีครับอยู่บ้านสระไข่น้ำครับผม ยังไม่เจออะไรครับวันนี้เลาะมาเรื่อยๆแล้วครับก็ มีแต่ได้มดแดงครับได้ไข่มดแดง ประมาณครึ่งกิโลนี่แหละครับ 2-3 ลัง เขย่าเอาครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากรับชมผลงานเลยครับไปกันครับผมเดินหามิ้ม แถวๆต้น นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ว่าจะเจอรังแล้วก็มีน้ำหรือเปล่าครับ ไปเดินพร้อมกันครับผมไปกันครับ ก็เดินไปเดินมาครับ ไม่เจอมิ้มครับมิ้มยังไม่ลงหรือไงครับเจอแต่ รังมดแดงครับมีไข่ด้วยครับแต่ผมไม่ถนัด ที่ใส่ไข่มดแดงครับคือเป็นคนแพ้มดแดงครับพูดง่ายๆ กัดตามมือตามอะไรนี่เป็นแผลเต็มเลยครับนี่ครับ มีแต่แผลมดแดงทั้งนั้นครับ ผมเป็นคนไม่ชอบครับ แต่ก็ ในความ โชคไม่ดีก็ ยังเจอผึ้งรังหนึ่งครับ นี่ครับไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่าครับ ไปครับผมขออนุญาตทำครบแล้วก็ ขึ้นไปเจอกันบนต้นครับผม ขอให้มีก้อนน้ำสวยๆครับผม ไปครับผมอุปกรณ์พร้อมครับครบพร้อมครับ หวังว่าคงจะมีน้ำนะครับตัวผึ้งออกหากินขยันมากครับเนี่ยครับ บินเข้าบินออกเป็นสายเลยครับ ไปครับเจอกันข้างบนครับผม นี่ครับรังผึ้งครับขึ้นมาถึงแล้วครับ ก็ทำการใส่ควันได้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สวยๆอย่างที่เห็นครับนี่ครับ ก้อนน้ำก็มีอยู่ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเกสรดอกไม้ครับ ผมก็จะตอนไว้ครับผมไม่เอารังนะครับเพราะว่ารังมัน เริ่มแก่แล้วก็หยอดตัวอ่อนอีกรอบหนึ่งครับ ปล่อยไว้ก็คงอยู่ครับ ไปครับลีลาไม่ได้ครับตัดผึ้งครับผม ก็ย้ายคนครับ ย้ายครบครับ ครบผมก็ทำมาจากใบตาลแห้งครับ ไม่เอารังนะครับเดี๋ยวก็ตัดเอาน้ำครับ ผมก็ใช้เบอร์16คูณเท่าไหร่ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้ ขอตัดตรงนี้ออกครับมันคงจะร่วงครับ นี่ครับ ผมไม่เอาเกสรนะครับรังนี้ผมจะ ตัดเกสรทิ้งเลยครับ ว่าผมเก็บไว้เยอะแล้วครับแถวบ้านผมก็ไม่นิยมกิน ครับขอแต่รัง ขอแต่น้ำหวาน เกสรเยอะมากครับ ยกยกยกครับ นี่ครับน้ำหวานครับโอ้ยฉ่ำมากครับ ไปครับผม ทำความสะอาดครับ แล้วก็สร้างรังใหม่ โอเคครับ นี่ครับก้อนน้ำชุ่มฉ่ำเลยครับ ลงต้นครับผม ซ้อนถุงเรียบร้อยแล้วครับ กว่าน้ำผึ้งรั่วครับ นี่ครับน้ำข้นๆครับ สีออก เหลืองๆใสๆครับ อาจจะได้สักขวดหนึ่งครับ เพราะว่า นี่ครับ เต็มเลยครับแต่ว่ายังไม่ปิดรวงครับ เอาไว้มาลุ้นรอบหน้าครับผึ้งอยู่ในพุ่มนึงครับ ไปครับผึ้งมาบินวนเราแล้วครับ ไปหา หมิมกันต่อครับผม เผื่อฟุกๆมันหมานี่ครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ มีไม่ได้สักลังครับได้ไข่มดแดงครับยังไม่ได้แยกก็เกือบสักกิโลหนึ่งครับแล้วก็ น้ำผึ้งนี่แหละครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาคลิป ที่แล้วมาใส่ให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลงครับลงพร้อมกันเลยครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ